ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้กับรัฐบาลไทยเนาะค่ะ แอดจะลงเด่นตัวเดียวรัฐบาลไทย ให้พี่น้องเนาะค่ะ ก่อนอื่นเมื่อกี้ก่อนแอดจะเข้าช่องแอดไปอ่านคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งเนาะค่ะ จริงๆแล้วจะบ่ใส่ใจจะบ่ให้ค่าเลยพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาตามแอดเนี่ยจะเห็นตัวเลขแนวทางหมดเนาะค่ะ อ่าบ่แม่นพระอิฐพระปูนเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เฮาอุตส่าห์ให้แนวทางฟรีๆพี่น้องแค่บ่มักก็บ่ต้องเข้ามาเบิ่งนะคะ คนเฮาบ่ได้ยังใจเจ้าของซุแนว เฮาอุตส่าห์คิดหาแนวทาง สูตรบางสูตรคิดจนหัวจะแตกกว่าจะได้สูตรออกมา ความปรารถนาดีคืออยากให้ เอฟ ซี พี่น้อง ส่วนเฮาปรารถนาที่จะให้แล้วมันไม่เข้ามันหลุด มันก็แค่สูตรคำนวณพี่น้อง แอดบ่เคยกะลั่นฟันธงว่ามาแน่นอนมาล้านเปอร์เซ็นต์บ่เคย มีแต่บอกให้พี่ให้น้องใส่วิจารณญาณเอา อ่ะก่อนที่คุณจะเข้ามาคอมเมนต์ด่าคนอื่นหนักๆ อย่างน้อยวุฒิภาวะอายุของเราแต่ละคนเข้าไปดูแล้ว ห้าสิบหกสิบขึ้นเนาะค่ะ คุณคิดดีแล้วหรือยังการที่คุณจะมาด่าหรือต่อว่าคนอื่นต่อในที่สาธารณะอย่างนี้ บ่แม่นพระอิฐพระปูนพี่น้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องผู้ดีเด้อค่ะ ผู้ดีก็หลายอยู่ค่ะพี่น้อง กราบขอบคุณพี่น้องหลายๆผู้ที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเนาะ แต่มื้อนี้แอดขอเว้าจักหน่อยหนึ่ง มันบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องคิดสูตรบางมื้อจำบ้านเลขที่ก็บ่ได้เด้ แต่แอดไม่ได้เสียใจหรอกที่โดนพูดโดนด่าโดนว่าแบบนี้ เป็นหยังแอดบ่เสียใจแอดเป็นหยังคือออกมาเว้าแอดอยากมาให้สติค่ะ คือเฮาเฮ็ดนักคำนวณทุกคนไม่แตกต่างกันเลย อยากให้สูตรเดินอยากให้ เอฟ ซี ได้ แต่ถ้ามันบ่เดินถ้ามันบ่ได้ มันก็สุดวิสัยพี่น้องในเมื่อเฮาเฮ็ดดีแล้วนะคะ แอดอยากออกบอกออกมาบอกว่าก่อนคุณจะพูดจะพิมพ์จะคอมเมนต์ลงไปคุณต้องให้เกียรติตัวเองก่อนเนาะ ให้เกียรติตัวเองก่อนก่อนที่คนอื่นจะคนอื่นจะมาให้เกียรติเรานี่เฮาต้องให้เกียรติเจ้าของก่อน การที่มาใส่วาจาบ่ดีกับคนอื่นนี่มันสมควรแล้วมันถูกต้องแล้วเหรอคะ นักคำนวณทุกคน บางสูตรคิด สามมือก็ว่าได้สูตรหนึ่งมันยังหลุดอยู่พี่น้อง บางสูตรจำบ้านเลขที่ก็บ่ได้คิดสูตรแล้วพี่น้องเอ้ย คุณไม่ชอบเราก็แค่ผ่าน เนาะค่ะ คนเฮามันเมื่อยมันล้าขึ้นมามันก็อดที่จะน้อยใจบ่ได้ในบางครั้งพี่น้อง ในเมื่อเราทำดีที่สุดแล้วนี่ มันเหมือนกำลังใจในบางครั้งพอเฮาคิดเห็นผู้ดีๆ เฮาก็มีกำลังใจฮึดสู้ต่ออยู่ค่ะ ใช่ว่ามันไม่เข้าแนวทางมือขึ้นเล่าพัฒนาเฮากับเข่าศูนย์ศูนย์ หลักสิบหลักหน่วยประกบคู่กันเข้าที่ศูนย์ศูนย์ พี่น้องไปเบิ้งคลิปไปเบิ้งใบแนวทางของแอดได้เลย ไม่เคยเลยสักครั้งเดียวที่จะดราม่าแก้ไขตัวเลข เนาะค่ะ รัฐบาลไทยเราก็ใช่ว่าไม่เข้าพี่น้อง มันก็มีเข้ามีหลุดงวดนี้ของเซียนสารคาม เข้าห้าหนึ่งตรงๆเนาะค่ะสี่คูหนึ่งแสแอดเฮ็ดจังได เนาะพี่น้องว่าบ่ มันก็มีเข้ามีหลุดค่ะ ทุกสูตรทุกคลิปที่แอดลงแนวทางแอดจะบอกทุกครั้งว่าเป็นแค่แนวทางให้พี่ให้น้องใส่วิจารณญาณหลายๆเด้อค่ะ เฮาเป็นแค่แนวทางเด้อมักกะจัดขัดกะผ่าน เฮาบ่ได้กะลั่นฟันธงเลยว่ามาแน่นอนมาล้านเปอร์เซ็นต์สั้นซี่นู่นนี่แอดจิตไม่เคยพูดเนาะค่ะ อ่าหลักสิบล่างลาวพัฒนาของเฮาเข่าสิบกว่างวด เอฟ ซี ที่เขาตามน่ะเขาเห็น มีหลายคนที่เขาเห็นแต่เขาไม่อยากมาคอมเมนต์มาตอบมาอธิบายเนาะ ถ้ามันเดินบ่จริง เอฟ ซี ก็สีกแอดแล้วล่ะ สีกหน้าแอดก็นี่นะคะอันนี้คุณคนเดียวบ่เป็นหยังแต่ทำไมแอดพูดเหมือนโมโหแอดอยากมาเตือนสติเจ้าว่าการที่จะมาพูดให้คนอื่นในที่สาธารณะนี่คุณประจานนิสัย ตัวเอง อย่าให้แอดใส่เข้ามาสันดานเถอะค่ะพี่น้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องผู้ดีเด้อค่ะมื้อนี้หลุดอีหลีพี่น้องนะคะ สูตรบางสูตรคิดสามมือกับบ่ได้พี่น้องย่างจนจำบ้านเลขที่บ่ได้แต่ความพยายามของนักคำนวณไม่ต่างกัน เป้าหมายก็คืออยากให้แนวทางเข้าอยากให้พี่น้องได้ แต่คุณมาใส่ว่าจาต่ำๆนี่แอดบ่เสียใจกับคนคนนี้ดอกค่ะแต่ น้อยใจนิดนึงว่า อายุปูนนี้แล้วพูดได้ซ้ำนี่ติ ก่อนจะพูดเฮาควรคิดก่อนวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ของเราไม่แตกต่างกันอายุดูแล้วไม่แตกต่างกันเลย เฮาอายุปูนนี้แล้วเฮาต้องสอนลูกสอนหลานซอยกัน เฮาบ่แม่นสิมาประจานตัวเองโดยใช้วาจาไม่ดีต่อที่สาธารณะแบบนี้ คุณไม่ชอบก็แค่ผ่าน ว่าเป็นคุณจะไปแขวะซ้ายแขวะขวา คนอื่นเขาก็มีชีวิตมีจิตใจมีหัวใจที่คุณที่เขาไม่ตอบโต้คุณน่ะเพราะว่าเขาให้เกียรติตัวเอง แอดเห็นหลายครั้งแล้วแอดว่าจะบ่ปาก คุณไม่ชอบเราก็แค่ผ่านเนาะพี่น้องว่าบ่ อ่าสูตรทุกสูตรทุกช่อง ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดพี่น้อง เนาะค่ะแอดบ่ได้เก่งเลยแอดจังเฮ็ดสูตรหลายไม่เคยพูดว่าตัวเองเก่งเลย เว้าเสมอเลยว่าเป็นแค่แนวทางพี่น้องใส่วิจารณญาณหลายๆก่อนที่จะเอาตัวเลขไปใส่เด้อแอดจะพูดตลอดเลย ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีคนที่ดีๆมีเยอะกว่าแอดถึงมีกำลังใจที่จะเดินต่อ ถ้ามีเล่าผู้เดียวแอดเศร้าแล้วพี่น้อง ถ้าเป็นแบบนี้ก็เศร้าคือกันเนาะค่ะค่ะเป็นหลายๆคนแต่นี่คนดีๆเขามีเยอะกว่า เฮาพยายามเฮ็ดสิ่งที่ดีและถูกต้องแล้วแต่คุณ แอดบอกตรงๆเลยขอใส่คำนี้ตั้งแต่แอดเปิดช่องมาแอดบ่เคยเว้าคำนี้จักเที่ยแย่มาก เข้าไปดูอายุและวุฒิภาวะของเราควรจะช่วยกันสอนลูกสอนหลานแล้วค่ะ ใกล้จะกินเงินคนแก่กันแล้วแม้ตัวแอดเองและตัวคุณด้วย ควรจะพิจารณาที่ตัวเองบ่แม่นไปขาดโทษมองเห็นปัญหาที่ตัวคนอื่น บอกให้คิดให้สติกันให้คิดเด้อพี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีทุกท่านก็ได้เนาะค่ะดีหลายค่ะ กับว่าเป็นหยังดอกมีแต่เล่าผู้เดียวนี่ล่ะเนาะ เอาถือว่าเราป่วยเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆค่ะเอาไปเบิ่งแนวทาง เอาเบิ่งคำเตือนก่อนบ่ทันได้เว้าอยู่ค่ะค่าฉุนอยู่พี่น้องค่ะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ แอดก็ว่าช่องใดๆก็อดคักอดแน่แล้วล่ะพี่น้องที่ได้ออกมาเว้านี่ก็ถือว่าสุดยอดสุดแล้ว สุดแล้วเหลืออดแล้วเนาะค่ะ ยิกก็เก็บอยู่พี่น้องเอ้ยก็พยายามเอาใจเย็นคมสู่เนาะค่ะที่ผ่านมา เฮาเฮ็ดหน้าที่ของเฮาได้ดีที่สุดแล้วนะคะ รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องนะคะแอดบ่ได้เขียนหัวข้อเทิงค่าศูนย์อยู่ว่างหันเนาะค่ะ วิธีทำของสูตรนี่หลักร้อยบวกหลักหน่วยบนได้เท่าไหร่บวกหนึ่งคงที่ สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ เข้าที่เลข สี่สาม หลักร้อยคือแปดหลักหน่วยคือสามบวกกันได้สิบเอ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้เลขสอง ผ่าน หลักร้อยคือแปดหลักหน่วยคือสาม ได้เลข แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดได้เลขสอง ไปที่หลักร้อยนะคะตัวเดียวเท่านับเนาะค่ะ หลักร้อยคือสองหลักหน่วยคือเก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดคือหนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้เลขสองเอาสูตรไปนำเลยพี่น้องสูตรนี้เนาะค่ะง่ายๆค่ะแต่เฮาต้องมีคงที่นะคะเอาคงที่ใส่ไปนำ หลักร้อยคือเจ็ดหลักหน่วยคือเก้า เจ็ดบวกเก้าได้สิบหก สิบหกบวกหนึ่งคงที่ได้เลขเจ็ดไปหลักร้อยนะคะ บวกแบบนี้เลยค่ะพี่น้องหลักร้อยคือเจ็ดหลักหน่วยคือศูนย์ เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด สิเดินต่อบ่พี่น้องว่าเนาะค่ะ โพดโพ่พี่น้องว่าสิบ่ปากดอกค่ะรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อแอดเขียนหัวข้อให้ก่อนเพื่อเขามาเห็นบ่บ่เห็นหัวข้อเนาะค่ะ คนบ่ตายเนาะพี่น้องเนาะมันก็มีบ้างล่ะเนาะค่ะ แอดว่าสิบ่ปากดอกค่ะว่าสิบ่ปากเลยว่าสิก้าวข้ามอยู่ค่ะ ก็ต้องเอาจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สูตรนี้ได้เลขแปดมาได้บนล่างแล้วก็หลักร้อยก็เอาคือเก่าเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวเนาะค่ะ เฮาก็บ่มักให้ผู้ใดมาด่าเฮาคือกันเด้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะสูตรนี้งวดที่แล้วได้เลขหนึ่งพี่น้องสิเห็นอยู่ดอกเนาะค่ะ ได้เลขสี่มาสี่สี่ได้เลขแปดมาสามแปดได้เลขแปดมาหลักร้อยแปดสี่สาม ได้เลขสามแปดหกสามได้เลขหนึ่งห้าหนึ่งได้เลขสามสองสาม ได้เลขหนึ่งงวดที่แล้วเข้าห้าหนึ่งงวดนี้ได้เลขเจ็ด สูตรมีเข่ามีหลุดเบิดราคาพี่น้องบ่มีสูตรใดสิเดินริ้วๆอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะ มีเข่ากับมีหลุดพี่น้องเอ้ยนะคะ ก็ซอยกันเบิ่งกันตามสูตรตามวิธีทำนี่แหละค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะอ่าสูตรมันจะมีไปทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนาะ อ่าเด่นตัวเดียวไปหลักใดก็ดีเบิดละค่ะพี่น้องเอาแคปเอาเด้อค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะได้สองสูตรเท่านี้ละเนาะ ค่าศูนย์อยู่พี่น้องคนเฮาบ่ตายเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เขามารับชม มากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นจอยแอดเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ